สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือความรักทั่วไปโดยรวมสำหรับราศีเมษเป็นเจาะลึกเรื่องราวความรักในทุกสถานะ ประจำเดือนเมษายน 2024 นะคะ สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday ชาวราศีเมษที่รักของอาจารย์ซันหรือผู้อ่านทุกท่านเลยนะคะ สำหรับวันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบให้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram Line at TikTok นะคะ ท่านใดสนใจหินมงคล วัตถุมงคล อยากจะสนับสนุน channel เราก็คลิกไปที่ลิงก์ Instagram ใต้คลิปหรือบนคลิป อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนแล้วก็ติดต่อแอดมินได้เลยนะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆและขอขอบคุณสำหรับการ support channel นี้เรื่อยมา เดี๋ยวเราเริ่มจากความรักคู่ที่เป็นประเด็นก่อนนะ แล้วก็ต่อด้วยคนโสด คนคุยสถานะไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น ขอทราบพลังงานความรักราศีเมษสำหรับ ความรักที่เป็นประเด็นอยู่นะคะ หรืออาจจะ no contact ด้วยก็ได้ สามารถเช็คพลังงานได้เลยนะคะ คู่ที่เป็นประเด็นเป็นอย่างไรบ้าง โอเค ก็ยังโมโมโซโซอยู่นะ ยังอึมครึมอยู่แหละเนาะ ตัวคุณอาจจะเฝ้ารอเขาหรืออาจจะสลับกันได้ รอคำตอบ รอการเคลียร์ อาจจะพึ่งยุติความสัมพันธ์นะคะ ในหลายๆท่าน ไม่ตัวคุณก็ตัวเขานะ มีเกณฑ์การวางแผนคิดที่จะติดต่อสื่อสาร Clarify Hermit หน่อย โอเค ไม่ต้อง clarify แล้วค่ะ ชัดเจนอยู่นะ ชัดเจนว่าถ้าใครคิดวางแผนที่จะลองส่งข้อความกลับไปหาเขา หยุดคิดเนาะ หยุดส่งด้วย อย่าเพิ่งส่ง รอให้เขาพร้อมและให้เขาติดต่อสื่อสารกลับมาเอง เขารู้สึกอย่างไรในเวลานี้ เขากำลังคิดทบทวนเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอยู่นะคะ ถามว่าสิ้นเยื่อขาดใยไหม ในความรู้สึกยังคงมีคุณอยู่ ยังคงคิดถึง ยังคงผูกพัน นึกถึงเรื่องราวเก่าๆระหว่างคุณนั้นยังมีอยู่ค่ะ แต่เพียงแต่ว่าในเดือนเมษายนจะยังไม่มีการ take action อะไร เขาต้องการเวลานะ ต้องการอยู่คนเดียวเงียบๆ ต้องการใช้เวลา ต้องการถามตัวเองให้ได้ว่าตกลงจะเอายังไงกับชีวิตเขา หรือตกลงอยากที่จะกลับมาจริงๆไหม ปล่อยให้เขาตกผลึกทางความคิดให้เรียบร้อยเสียก่อน ไม่ใช่หน้าที่คุณที่คุณจะต้องไปเร่งร้อนนะคะ ถ้าคุณเร่งร้อนและรีบส่งข้อความกลับไปสิ่งที่คุณจะได้มาก็คือ The Moon นะคะ คือไม่ได้อะไรเลย เงียบ คุณจะยิ่งเครียด คุณจะยิ่งรู้สึกด้อยค่าตัวคุณเองนะคะ พลังงานออกมาบอกว่าคุณอาจจะกำลังคิดหรือวางแผนที่จะส่งข้อความไปขอโทษร่ายยาวเจียระไนอะไรใดๆที่เคยผิด หรือคุณอาจจะไม่ได้ทำผิดต่อเขาแต่ส่งไปนะคะ ส่งระบายความรู้สึกไปนู้นนี้ ให้อย่าเพิ่งทำสิ่งนี้ ให้โฟกัสไปที่ตัวคุณเองก่อน แล้วก็พยายามที่จะ move on ให้ได้ด้วย เพราะว่าการยุติความสัมพันธ์กับคุณมันจะต้องอาศัยช่วงเวลาของ no contact ให้นานหน่อยนะคะ อาจจะต้องถึง 4-6 เดือน อะไรใดๆ คืออย่าไปคิดเรื่องว่าเงียบแล้วเดี๋ยวเขาจะมาเองให้หยุดคิด ให้ไปคิดเรื่องว่าจะทำยังไงให้ตัวเองดี ตัวเองมีคุณค่าพอแค่ไหน แล้วยังมีความเชื่อในรักแท้อยู่ไหม ถ้ายังมีความเชื่อในรักแท้อยู่อะค่ะ พอตัวเองรู้สึกพร้อมแล้ว คุณก็จะมีความพร้อมในการที่จะเปิดรับหรือเปิดโอกาสให้กับรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาแบบไม่คาดฝันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มี New Energy เข้ามานะคะ พร้อมกับการสูญเสียมันคือกฎของการแลกเปลี่ยนเนาะ คนที่ไม่ใช่เนี่ยถูกตัดออกอย่าไปพยายามดึงเข้ามานะคะ ให้รอคอยคนที่ใช่ ซึ่งจะชัดเจนกว่า มีความสุขมากกว่า เป็นอะไรที่ดีมากกว่าอยู่ตรงนี้ และกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะ ต่อเมื่อคุณ move on ได้ก็จะได้เจอเร็วขึ้น ถามว่าเมื่อไหร่จะเจอนะคะ สิ่งเหล่านี้ ก็คือเมื่อคุณ move on ได้เลยค่ะ move on 3 วันได้เจอ 7 วันได้เจอ วันเดียวก็ได้เจอ เพราะพลังงานเร็วมากๆ คุณจะได้เจอ new love เร็วมากๆนะคะ แล้วก็พลังงานเป็นเนื้อคู่แบบชัดเจนเต็มตัว เปิดตัวมาเต็มนะคะ พลังงานที่จะเข้ามาใหม่เป็นชาวธาตุลม มิถุนตุลกุมนะคะ เหตุการณ์อาจจะสลับกันได้นะคะ แต่ว่าการเริ่มต้นใหม่มันอยู่ที่ฝั่งคุณก็ต้องว่ากันไปนะคะ ทีนี้ตัวเขาเองคุณต้องปล่อยให้เขาอยู่กับตัวเขาเองไปเลยค่ะ คุณต้องให้เกียรติเขามากๆด้วย คือถ้าเขาเลือกที่จะไม่มีเราไว้ คุณก็ต้องน้อมรับสิ่งนั้น ถ้าเขาเลือกที่จะเดินจากไปก็ต้องปล่อยเขา แต่ถามว่าเขายังรักยังคิดถึงคุณอยู่ไหม ยังมีความรักความคิดถึงอยู่เต็มเปี่ยมนะคะ เดี๋ยว clarify พลังงานหลักให้ พลังงานด้านหลังมันมี power of couple นะคะ หมายความว่าอะไรคะอาจารย์ซัน หมายความว่าคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ จะได้พบเจอคนที่เขาพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อที่จะมีคุณไว้ในชีวิตจริงๆ เร็วๆนี้นะคะ ประมาณนี้ หรือว่าคุณอาจจะต้องโฟกัสไปที่ตัวเอง ไปที่เรื่องงานเรื่องเงินก่อนเป็นหลัก เมื่อไหร่พร้อม move on หรือเมื่อ move on ได้เมื่อไหร่อะค่ะ New Love Energy เข้ามาแทนที่ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามา clarify the moon สักหน่อยนะ บทปิดจบสวยค่ะ ไม่ว่ายังไงอ่ะคุณก็จะสมหวังในความรักแน่ๆ แต่จะกับคนนี้หรือไม่คำตอบออกมาบอกว่า ในบางครั้งถ้าคนไหนที่ไม่ใช่คุณจะต้องรู้จักปล่อยไป คนที่ไม่ใช่ยื้อไว้มันก็จะจบแบบเดิมนะคะ ไม่ได้หมายความว่าไม่มีโอกาสที่เขาจะกลับมา ความคิดน่ะมันมีแต่มันยังไม่ take action ปล่อยผ่านไปก่อนนะคะ แล้วเดือนนี้ขอให้เป็นเดือนที่คุณให้คุณค่ากับตัวเองเป็นของขวัญวันเกิด หรือว่าเดือนเกิดสำหรับคุณราศีเมษนะคะ เอาละเดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Romance Angel กันหน่อยนะคะ เอาละขอข้อความจาก Angel สำหรับ ราศีเมษนะคะสำหรับ คู่รักที่เป็นประเด็นปัญหา ไหนดูซิโอเค Angel ออกมาบอกว่าให้กลับไปทำในสิ่งที่คุณเคยไม่ได้ทำในช่วงที่เศร้า ในช่วงที่ไม่มีเขาอะไรบ้างที่เราขาดไป ให้ไปเติมเต็มตรงนั้นนะคะ แล้วก็ very soon เร็วๆนี้ มันคุ้มค่าสำหรับการรอคอยจริงๆที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ หรือถ้าเขากลับมาเขาก็จะต้องกลับมาในลักษณะที่จะเป็นความรักที่อบอุ่นปลอดภัยในท้ายที่สุด แต่พลังงานก็ค่อนข้างที่จะ เบี่ยงไปทาง New Love Energy มากกว่านะคะ เอาละ คนโสดเป็นอย่างไรบ้าง เรามาเช็คพลังงานคนโสดกันหน่อยนะ ขอทราบพลังงานความรักคนโสดราศีเมษค่ะ คนโสดราศีเมษเป็นอย่างไรบ้างนะ เอาละ Six of Cups คนโสดมีเวลาให้ตัวเองเยอะมากๆเลยนะคะ เหมือนไม่รีบเหมือนคุณรอคอยคู่แท้ของคุณนะ ซึ่งพลังงานคู่แท้ก็มาด้วยสินะคะ โอเค ไม่ต้องมีอะไร clarify เลย การ์ดคลีนมากทีเดียวนั้นเราก็มา เริ่มกันเลย คนโสดเดือนเมษายนมีเฮนะ จะมีคนที่ทรงเสน่ห์ถูกใจตรงสเปค นะ หญิงหรือชายในฝันเข้ามาอาจจะเป็นคนที่คุณเคยคิดฝันเอาไว้ หรือว่าเป็นคนที่พอเวลาที่คุณเจอคุณรู้สึกคุ้นเคยผูกพันเหมือนเคยเจอกันมาก่อนนะคะ เหมือนกับว่าอาจารย์ซันขออนุญาตเอาหินแปะตรงนี้ไว้นะคะ กลัวว่าจะไม่ผ่านจังเลยนะ ไม่ผ่านเซ็นเซอร์ ทีนี้ มีความรู้สึกว่า อาจจะมีคนใกล้ตัวหรือคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วเข้ามาขอสารภาพรัก หรือว่าคนคนนี้อาจจะคุยคุยไปอย่างนั้นแหละ คุณเองก็ชอบเขา เขาเองก็ชอบคุณ แต่ว่าไม่ได้มีการเปิดอกเปิดใจ ในเดือนเมษายนเขาจะลองรวบรวมความกล้าแล้วก็ขอคุณออกเดท ไพ่6ถ้วยเนี่ยบางทีคุณอาจจะคิดถึงคนเดิมๆอยู่ คนเดิมๆที่อยากให้กลับมา ก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าจะกลับมา แต่จะต้องเป็นคนที่คุณรู้สึกดีนะ เป็นคนที่คุณรู้สึกอยากได้รับโอกาสอีกครั้ง มีเกณฑ์ว่าเขาหรือเธอคนนี้จะกลับเข้ามาด้วย เกี่ยวเนื่องกับคนอายุน้อยกว่าคุณ เกี่ยวเนื่องกับ หมายเลข6เกี่ยวเนื่องกับ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนราศีสิงห์ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณมีเกณฑ์จะได้เจอหนุ่มหรือสาวที่ค่อนข้างจะมีความอบอุ่นอ่อนโยนโรแมนติก เกณฑ์ชะตาหนนี้จะได้เจอคู่ผ่านทางโซเชียลมีเดียเว็บเดทได้ หรือว่าจากคนใกล้ตัวก็ได้นะคะ หรือว่าคนอายุน้อยกว่าเนี่ยนำพาความรักมาให้เนื้อคู่หรือว่าคนที่คุณจะได้เจอนะคะ ระยะเวลาอยู่ที่หมายเลข6เนาะก็อาจจะ หลังเมษา6เดือนขึ้นไปบวกลบ หรือว่าในช่วงเมษาก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ก็คือมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่คู่แท้นั่นเอง คนที่คุณคิดฝันไว้ใดๆเลย แล้วก็คนคนนี้หล่อสวยตรงสเปคตรงใจตามคำขอนะคะ ถ้าได้เจอมีเกณฑ์จะได้แต่งงานกันด้วย เพราะว่าการ์ดแต่งงานมันขึ้นเนาะอยู่ในช่วงนี้แหละ เดี๋ยวเดือนหน้าเราก็มาเช็คอีกทีว่าเขาไปถึงไหนแล้ว แต่ว่าเหมือนว่าจะได้เจอในเร็วๆนี้ก็เอาเป็นว่า อย่างเร็วสุดก็คือ6สัปดาห์นะ6สัปดาห์ บวกหรือลบก็ยังคงอยู่ในเดือนเมษายนนะคะ หรือว่าก่อนหรือหลังเดือน6มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอคู่ที่คุณจะได้แต่งงาน ได้จดทะเบียนสมรส ได้สร้างครอบครัว มีบุตรนะ มีเงินทองมากมาย มีโชคลาภจากคู่ของคุณนะ ประมาณนี้เลย เรียกได้ว่าเป็นชัยชนะสมศักดิ์ศรี เพราะคุณก็อดทนรอมานานเหมือนกันนะ คุณคนโสดนะคะ ถ้าใครยังไม่มีเลยระยะเวลาบอกไปแล้ว หรือถ้าคุยๆอยู่ก็นี่แหละเดือนเมษายนนะคะ หรืออาจจะเลยกว่านั้นไปนิดเดียวเองอะอยู่ที่6วัน6สัปดาห์ได้หมดเลยอะนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าจะมีคนมาสารภาพรักหรือว่าขอคบหาดูใจ ซึ่งต้องเป็นคนที่คุณมีใจด้วยนะ แอบชอบใครไว้มีเฮนะสำหรับคุณคนโสดนะคะ แต่ว่าจะยังคงเกี่ยวเนื่องกับคนที่อายุน้อยหรือว่าอายุไล่เลี่ยกันกับคุณนะคะสำหรับคนโสด แล้วก็ค่อนข้างจะมีโชคลาภจากคู่ครอง โชคลาภจากคุณพ่อคุณแม่ โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะให้ รางวัลอั่งเปาสินน้ำใจหรืออะไรใดๆเลยเนี่ยให้ด้วยความเมตตาเสน่หาด้วยสำหรับคุณคนโสด เดือนเมษายนเป็นเดือนเกิดเป็นเดือนที่ดีของคุณนะคะสุขภาพกายใจแข็งแรงดีทีเดียวและการ์ดดีทุกใบเลยอะไรที่รอคอยที่มุ่งหวังตั้งใจไว้คุณก็จะได้รับในช่วงเดือนเมษายนนี้ด้วยนะจ๊ะคนโสดแหม ดวงดีมากทีเดียวนะคะควรจะไปทำบุญไหมไปหน่อยก็ดีนะคะยิ่งดวงดียิ่งทำก็จะยิ่งเสริมไวเบรชั่นแหละนะคะ การทำบุญมันก็ยังเป็นสิ่งสำคัญอยู่แต่เราทำเพื่อเสริมสร้าง good vibration เนาะเสริมสร้างพลังงานดีๆนะคะเอาล่ะขอคำแนะนำจาก Romance Angel สำหรับคนโสดราศีเมษค่ะ ไหนดูซิเอาล่ะพยายามควบคุมอารมณ์ควบคุมความรู้สึกนึกคิดให้นึกถึงสิ่งที่คุณต้องการเข้าไว้แล้วคุณจะได้รักจะมีการกลับมาคืนดีได้ในคู่ที่ยังมีความรู้สึกดีกันอยู่นะคะคู่แท้ในอดีตชาติที่เฝ้าฝันเฝ้ารอก็มีเกณฑ์และ สำหรับหลายๆท่านก็จะได้ new love coming in your life ด้วยจ้ากรี๊ดสิกรี๊ด รออะไรเนาะราศีเมษกรี๊ดเลยนะแล้วก็ชื่นใจดวงดีสุดๆไปเลยเอาล่ะ มาถึงคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้าง สถานะไม่ชัดเจนนะไม่ใช่ความสัมพันธ์เลยด้วยซ้ำเนาะสถานะไม่ชัดเจนนะคะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับราศีเมษ การ์ดดีนะเหมือนจะมีข่าวดีนะ ข่าวดีอ่ะ แน่ๆเลยลุ้นนะขอดูที่ฝั่งเขาเย้ เคสนี้เหมือนน่าจะเพิ่งคุยกันอุ้ย Empress Emperor เหมือนคนคนนี้คุณจะถูกใจเขามากแล้วเขาก็ถูกใจคุณมากแต่เขามีความกลัวดูสิ ไพ่ห้าถ้วยขึ้นที่ฝั่งเขาคือเขามีความกลัวเดี๋ยว clarify ให้นะ คุณเองก็กลัวเหรอ กลัวเขาจะไม่ชอบเราใช่ไหม เข้าใจละ ค่อนข้างมีความรู้สึกถึงกันเยอะเลยนะดูสิ โอเค คุณคุยสถานะไม่ชัดเจนอ่านให้เป็น2กรณีนะกรณีแรกคุณทั้งคู่เพิ่งเคยเจอกันเพิ่งแชทเพิ่งคุยเพิ่งเดทเพิ่งอะไรใดๆก็ตามอะค่ะจริงๆเขาชอบคุณมากตัวคุณเองก็ชอบเขามากความรู้สึกเหมือนกันเลยคุณเนี่ยเหมือนกันเลยทั้งคู่คุณเองก็กลัวเขาจะไม่ชอบคุณนะคะไม่กล้าเปิดใจ นะกลัวเจ็บกลัวผิดหวังชอบมากแต่ต้องพยายามหักห้ามความรู้สึกเขาเองก็ชอบคุณมากๆแต่ก็กลัวว่าคุณจะเป็นคนที่ใช่หรือเปล่าเพราะเคยผ่านเรื่องราวแย่ๆมาเหมือนกันเห็นไหมคะการ์ดห้าถ้วยนี่คนนี้ผิดหวังในเรื่องความรักมาเยอะอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้นะสำหรับคนคนนี้หรืออาจจะสลับกันได้แต่ต่างกันตรงที่เขาพยายามเคลียร์ความไม่สบายใจความกังวลใจพยายามปล่อยวางแล้วก็โฟกัสมาที่การเรียนรู้ อาจจะมีเกณฑ์การออกเดทเพิ่มเติมนะคะแล้วก็จะมีความชัดเจนตามมาแต่ว่าเดือนเมษายนเนี่ยเขาจะชัดเจนในระดับที่ขอคบขอคุยจริงจังมีอะไรที่มันไม่ work ก็ขอร้องว่าให้ปรับให้เปลี่ยนนะมันมีบางอย่างระหว่างคุณกับเขาที่มันไม่ work นะแล้วมันมีการที่จะต้องปรับเปลี่ยนนั่นหมายความว่าคุณทั้งคู่อาจจะอยู่ไกลกันนะต่างแดนต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาไอ้ตรงนี้จะมาเป็นตัวทำให้คุณทั้งคู่จะต้องพยายามปรับจูนเข้าหากันให้ได้นะคะความสัมพันธ์มันถึงจะเริ่มชัดในระดับที่เป็นคู่รักแล้วก็อาจจะมองเห็นอนาคตร่วมกันได้ถามว่าเขามีคนคุยอื่นไหมไม่มีนะ ไม่มีมีก็ยังไม่โดนใจเท่าคุณ ตัวคุณเองก็ไม่มีเหมือนกันเพราะว่าชอบเขามากคนคนนี้แบบ number one เลยนะคะทั้งรูปร่างหน้าตาทั้งการงานทั้งทุกอย่างอะ checklist แล้วโหยเหมาะอะแต่มันยังไม่ชัดเลยอะ มันจะใช่ไหมนะเมื่อไหร่เขาจะชัดเนี่ยจะวนอยู่ในหัวคุณเขาเองก็ลังเลเหมือนกันว่าจะเป็นคนที่ใช่ไหมกลัวชัดไปแล้วจะผิดหวังอีกนะเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำ อาจารย์ซันขอแนะนำให้ใช้เวลาค่อยๆดูกันไปดีไหมคะเพราะว่ามันดูเข้าท่าเข้าทางมันยังมองเห็นอนาคตกันอยู่มันยังไม่ได้ไม่ถึงขั้นมืดมนซะทีเดียวเพราะต่างคนต่างก็ไม่ได้มีใครด้วยลองใช้เวลาปรับจูนเข้าหากันเยอะๆนะคะแล้วก็คุณทั้งคู่มี passion ต่อกันด้วยลึกๆแล้วแต่ไม่แสดงออกนะเขาอาจจะ imagine ถึงคุณนะคะในเรื่องราว18บวกคุณอาจจะเป็นด้วยเหมือนกันเพราะว่าความที่เคมีมันเข้ากันนะเคมีมันตรงๆนะก็ต้องพยายามหักห้ามอะดรีนาลีนตรงนั้นด้วยนะจ๊ะ ทีนี้ในกรณีที่นานแล้วยังไม่ชัดเจนอีกเคสหนึ่งเหมือนกันเลยเขาต้องการการออกเดทเขาต้องการเรียนรู้ให้มากกว่านี้หน่อยเขาอาจจะเคยพลาดพลั้งนะคะถ้าเป็นคุณผู้ชายเนี่ยผู้หญิงคนนี้อาจจะเคยพลาดพลั้งมาแล้วคือจากการหย่าร้างหรืออะไรทำให้เขากลัวแล้วก็กลัวด้วยว่าถ้าเกิดมีอะไรไปแล้วเนี่ยคุณจะไม่รักเขาเหมือนเดิมนะคะเพราะพลังงานความกังวลในเรื่องของ sexuality มันมีเนาะ คุณก็ต้องทำให้เขามั่นใจว่าเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก เป็นเรื่องที่ปรับจูนกันได้เมื่อเวลาอยู่กินกันไปนะ จะดีมากๆเรื่องอื่นไม่ห่วงคุณและเขาเนี่ยศีลเสมอกันนะ ดูสิ Emperor Empress มันอยู่นะ เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่หากันเจอแล้ว ก็ลองปรับจูนกันดูก่อนนะ แล้วก็ค่อยดูวันในอนาคตข้างหน้า แต่พลังงานของ1เหรียญออกมาบอกว่าให้ค่อยเป็นค่อยไป ถ้าปรับจูนกันได้ค่ะ 1 ปีข้างหน้ามีเฮ หมายความว่านอกจากจะเป็นแฟนกันแล้วอาจจะถึงขั้นได้แต่งงานสร้างครอบครัว เขาหรือเธอคนนี้เป็นชาวต่างชาติ หรือว่าเป็นคนที่อยู่ไกลกัน อายุคุณอาจจะอายุเยอะกว่าเขามากนะคะ หรืออาจจะสับกันได้ แต่ว่าเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วแหมมันเข้ากันเข้ากัน ยิ่งเวลาเดินคู่กันคนก็ยิ่งทัก ว่าหน้าเหมือนกันยังไงลองดูไปก่อนอีกทีหนึ่งนะคะ อย่างในเคสที่ แต่การ์ดมันไม่ขึ้นนะ การ์ดมันดีมากเลย แต่ในเคสที่หลายปีแล้วทำไมถึงยังไม่ชัดอาจารย์ซันอยากแนะนำว่าให้ตัดออกแปลว่าไม่ใช่เนื้อคู่ นะ แล้วก็ให้ขอพรว่าขอเนื้อคู่จงปรากฏโดยพลันทันที ให้เขามีพลังงานเป็นแบบอย่างเงี้ยมันเหมือนคู่ twin flame ด้วยนะ เจออะไรมาเหมือนเหมือนกัน พอมาพบเจอกันอีกที ต่างฝ่ายต่างก็กลัวแหละ แต่พอเปิดใจแล้วทุกอย่างมันจะลื่นไหลไปเอง มีเกณฑ์การเดินทางออกเดทนะคะ แล้วก็จะมากกว่า1ครั้งด้วยนะคะ การ์ดดีมากเลยอะ ขึ้นมาเนี่ยในท้ายที่สุดถ้าสามารถฟันฝ่าอุปสรรคในเรื่องความต่างไปได้นะ ผ่านเกณฑ์นะคะ มีเฮ มีเฮ 1 ปีมีเฮ นี่นะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรบอกไปแล้วเนาะ ธาตุน้ำค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามา ขอคำแนะนำจาก Romance Angel กันดีกว่าเนาะ ขอคำแนะนำจาก Romance Angel นะคะสำหรับ ความรัก ความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนหรือว่าไม่มีสถานะเห็นไหม ถ้าเกิดสามารถฟันฝ่าไปได้เมื่อไหร่คุณทั้งคู่จะมีโอกาสได้เปลี่ยนสถานะได้เริ่มต้นที่จะสร้างครอบครัวกันอย่างจริงจังชัดเจนนะคะพยายามฟันฝ่าอุปสรรคในเรื่องความต่างไปให้ได้ด้วยการเรียนรู้กันและกันให้มากขึ้นเรียนรู้ให้เยอะๆเพราะเราจะต้องอยู่กับเขายาวๆนะคะ เอาล่ะสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นกันหน่อยเป็นอย่างไรราศีเมษคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะ ไหนดูซิ มีความกังวลใจอะไรเอ่ย ทั้งคุณและเขากังวลใจเรื่องอะไร โอ้ เรื่องการสร้างครอบครัว อาจจะยังไม่พร้อมใช่ไหม พลังงานความไม่พร้อมฝั่งคุณก็เยอะฝั่งเขาก็มีเนาะ clarify หน่อยค่ะ แต่มันจะดีแล้วนะ The Sun ขึ้น เขาก็ยังมีความกังวลอยู่นะ ขออีกหนึ่งใบจ้า โอเค รักนี้พี่ต้องรอ <laughs> อะไรก่อน จะสั้นเป็นอะไร รักนี้พี่ต้องรอ ต้องรอจริงๆนะเธอ เรื่องการแต่งงาน รอไปเลยยาวๆลูกนะคะ รอไปปีหน้าถึง2ปี ถึงจะมีเกณฑ์การแต่ง คู่ของคุณยังไม่พร้อมทางด้านการเงินนะคะ หรือว่าภาระหน้าที่ส่วนตัวเขาค่อนข้างเยอะ ต้องให้เขาเคลียร์ตรงนั้นให้เรียบร้อยก่อน แล้วเขาก็อยากที่จะเคลียร์ตรงนั้นให้เรียบร้อยก่อน เขาอยากจะมีแค่คุณคนเดียวในท้ายที่สุด แต่งแล้วก็อยากมีคนคนเดียว ไม่อยากให้มีใครอื่นมาวุ่นวาย ก็ให้เวลาเขา เขาน่าจะมีภาระครอบครัวเรื่องบุตรเรื่องอะไรใดๆด้วยที่เขาอยากจะเคลียร์ให้เสร็จก่อน เขาอาจจะอยากส่งลูกให้เรียนจบก่อนนะ ถึงตอนนั้นจะได้มีเงินมีทองพร้อมดูแลผู้หญิงที่เขารัก หรือว่าถึงจะได้มีเงินมีทองที่จะให้ครอบครัวทิ้งไว้พอเวลาที่เขาแต่งงานกับคุณเนี่ย คุณผู้ชายคุณจะไม่ต้องมาแบบเป็นภาระกับครอบครัวของคุณผู้หญิงคุณเยอะ คุณผู้หญิงของคุณเป็นคนที่คิดรอบคอบ คิดดีแล้วอ่ะ ถึงอนาคตว่าแต่งงานก็ต้องเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยด้วย สามีของฉันจะได้ไม่ลำบาก น่ารักไหมล่ะ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้พูดออกมานะคะ ก็อย่าเพิ่งไปเร่งเร้าหรืออย่าเพิ่งไปนอยนะ เพราะพลังงาน The Moon แหมนอยกันเหลือเกินนะ ค่อนข้างที่จะน้อยใจนะ น้อยอกน้อยใจ เขาก็ไม่กล้าที่จะบอกคุณด้วย เพราะไม่อยากให้คุณเป็นกังวลนะคะ แต่ว่าเดือนเมษายนเนี่ยเป็นเดือนของการพูดแหละ มันจะมีการ serious talk ปรับความเข้าใจกันเกิดขึ้น แล้วความรักเนี่ยมันก็จะยิ่งหวานหยดย้อยมากยิ่งขึ้นนะจ๊ะ หลังจากที่เคลียร์ใจไปแล้วว่าทำไมอะไรได้อะไรไม่ได้ประมาณนี้ คุณมีเกณฑ์การจะได้รับสิ่งใหม่ๆจากคู่ของคุณด้วย เช่นหลังแต่งงานน่ะ คุณอาจจะต้องย้ายที่อยู่คู่ของคุณอาจจะมีเกณฑ์นะคะ The Sun มีธุรกิจใหม่ให้คุณ หรือว่ามีงานใหม่ให้คุณ หรือว่าอาจจะต้องมีการเรียนภาษาเพิ่ม นะคะ หรือว่าอาจจะต้องเตรียมเรื่องสำหรับการมีบุตรเวลาอยู่ต่างแดน หรือการ offer บุตรของคุณไปอยู่ต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถามว่าทำไมต้องต่างประเทศ เพราะว่า The Sun มันเกี่ยวเนื่องกับยุโรปอยู่แล้ว ปฏิเสธไม่ได้ รวมถึง The Star อีก คุณทั้งคู่อยู่คนละฟากฟ้า แต่เมื่อมีหัวใจเดียวกันแล้ว มาเจอกันแล้ว ก็ขอให้เป็นทีมเวิร์กนะจ๊ะ บอกเลย ถ้าไม่เป็นทีมเวิร์กเนี่ย มันจะทำให้เหนื่อยทั้งคู่นะคะ เพราะและยิ่งโดยเฉพาะอยู่ไกลกันด้วย การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญ แต่ไพ่นี้ออกมาบอกว่าการสื่อสารของแฟนคุณดีมากๆนะ เขาพยายามสื่อสาร พยายามคุย พยายามอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าคุณจะงอนบ้าง หรือเข้าใจแหละ แต่ก็จะงอนน่ะ อะไรประมาณนี้ก็มีนะคะ ดังนั้นน่ะ ความรักมันก็เลยไปต่อได้ เมื่อเราเจอคนที่เขาพยายามที่จะมีเราไว้ในชีวิตแบบนี้ โอเค แผนการบางอย่างมันอาจจะช้าไปสักเล็กน้อยก็ช่างมันเถอะ โฟกัสที่ความสุขณปัจจุบันเป็นหลักก่อน แล้วก็ปัจจุบันนี้มันจะเป็นอนาคตที่เป็น The Sun สำหรับคุณในวันข้างหน้านะ วันข้างหน้าแต่งงานไปมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เขาอยากที่จะให้คุณมีสมบัติมีนู้นนี้เยอะแยะหน่อยนะคะ มีทุกอย่างทุกสิ่ง เมื่อวันที่เขาไม่อยู่เนี่ย เขาคิดถึงยาวไปจนถึงขั้นวันที่เขาแบบไม่อยู่เลยนะ วันที่เขาแบบป่วยไข้เสียชีวิต คุณจะได้มี The Sun เนี่ยทั้งเงินทองทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไว้ดูแลตัวเอง นี่คือสิ่งที่เขาหมายมั่นที่อยากจะให้คุณเป็น The Sun ในส่วนตัวของคุณเนี่ยคุณอาจจะได้โชคลาภในเรื่องของการงานด้วย โชคลาภจากคู่ของคุณด้วย โชคลาภจากบุตรหลานด้วย โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายด้วย เดือนนี้อาจจะไม่ได้มีเวลาให้กันเยอะก็จริง แต่ความรักยังแน่นปึกอยู่ ดังนั้นขอให้รักษาตรงนี้ไว้ให้ดีนะคะ แล้วก็ไปต่อได้ เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์ เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีมีน เกี่ยวเนื่องกับธาตุดินแล้วก็ธาตุไฟนะคะ โอเค ดังนั้นเดือนเมษายนก็เป็นเดือนของความรักที่ราบเรียบสบายๆนะคะ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องอนาคตมาก Romance Angel มีอะไรอยากจะบอกนะ ได้แล้วเห็นไหมโฟกัสเวลาไปที่การอยู่ด้วยกัน การเติมความหวานให้กันนั้นเป็นเรื่องที่ดีมากๆ คุณทั้งคู่มีแรงดึงดูดถึงกันนะ มีบางอย่างสื่อถึงกัน คุณเศร้าเขาก็เศร้า คุณทุกข์เขาก็ทุกข์ ดังนั้น go ahead ค่ะ โฟกัสไปที่ความสุข คุณทั้งคู่ คู่ควรที่จะเกิดมาอยู่ร่วมกันอยู่แล้ว ไปต่อมีความสุขให้คนรอบข้างอิจฉาฉ่ำกันไปเลยนะจ๊ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ